สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องสวนผักปู่ย่าค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะพามา แนะนำนะคะในคนที่ กำลังทำสวนชะอมนะคะ ชะอมไม่แตกยอดนะ ชะอมยอดหดนะคะ หรือว่ายอดไม่อวบนะคะ ตัดทิ้งแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เรียกว่าการทำสาวชะอมนะคะ จริงๆแล้วเราตัดแค่ประมาณหัวเข่าก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนเราตัดสั้นขนาดนี้เพราะว่าเราต้องการให้ ได้ยอดอวบนะคะ แล้วก็มีเวลาให้กิ่งมันขึ้นค่ะเป็นกิ่ง ต้นของมันนะคะ เพราะว่าเรามี สวนชะอมของเรามีเยอะนะคะ มีอีกฝั่งหนึ่งปลูกไว้ประมาณ 2-3 งานเนี่ยแหละค่ะ หรือประมาณ1ไร่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เยอะไปหมดนะคะ มีแต่ชะอมทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เรียบเตียนเนี่ยก็เพราะว่าเราแต่งสาวนะคะ มีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเราแต่งไปแล้ว 2-3 อาทิตย์นะคะ มันก็แตกยอดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก็บไม่ไหวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ใครที่กำลัง อยากจะทำสวนชะอมนะคะ หรือว่ากลับมาอยู่บ้านแล้วยังไม่รู้จะมีรายได้ยังไงนะคะ ทุกวันค่ะทำชะอมเนี่ยง่ายมากๆนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดทั้งปี และเก็บได้ทุกวันนะคะ ถ้าปลูกเยอะพอนะคะ ก็คือเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยค่ะ ในสวนของเรามีผักหลายชนิดนะคะ เพื่อ
กะเพราสวยๆค่ะ
ปลูกเสริมกับผักชะอมนะคะ ก็มีโหระพากะเพราแมงใบขี้ตู่แมงลักเนี่ยค่ะ
มา ไม่มีจะกินแล้วไม่มีจะกินแล้วรออยู่มันไม่ใช่เนาะ
แล้วก็ยังมี
มาเก็บถั่วพูค่ะเก็บถั่วพูกันค่ะ
ถั่วพู นะคะ มี
มาดูตาเก็บถั่วพู
ดอกชมจันทร์เก็บทุกวันค่ะ
ตาก็เก็บถั่วพูแล้วก็ เก็บ ถั่วพูแล้วก็ไปเก็บ
แล้วก็ มีกวางตุ้งด้วยนะคะ กวางตุ้งหรือว่าผักกาดเนี่ยจะปลูกหน้าหนาวนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะฟักทองผักปลังนะคะ ฟักทองนี่เก็บได้ขายได้ทั้งยอด ทั้งดอก ทั้งลูกอ่อนหรือลูกแก่นะคะ นี่ ขายได้ตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ชะอมยอดอวบมากเลยนะคะ ยอดเยอะมากค่ะ เก็บได้ทุกวันค่ะ แบบนี้นะคะ มีรายได้ทุกวันนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ตัดสาวแต่งสาวเนี่ยทำปีละครั้งก็พอนะคะ หรือว่า2ครั้งก็ได้ค่ะ เวลาที่เขามีหนอนลงหรือว่าเพลี้ยลงเนี่ยค่ะ เราตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดเป็นฝั่ง แบ่งครึ่งสวนก็ได้ค่ะ หรือว่าทีละทยอยตัดนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ